ก็คือที่ออกตามลำต้นนี้ไม่ใช่ได้ครับเราใช้แว็คกรีนนะครับ แว็คกรีนแว็คกรีนครับแว็คกรีนผมก็จ่ายปุ๋ยมาไล่ยี่ห้อนะครับ แต่แว็คกรีนค่อนข้างจะตอบโจทย์กับทุเรียนเป็นอย่างมากเลยครับ ใบกระสวยครับใบกระสวยนะครับยอดกาพุงดียอดกาขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้จ่ายอย่างอื่นเลยนะครับนอกจากแว็คกรีนนะครับเพราะจ่ายมาไล่ยี่ห้อแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์สักทีนะครับ การมาลองจ่ายแว็คกรีนนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเรามาแลกันถึงๆนะครับ ออกดอกกันจริงๆนะครับนี่คือโกโก้แว็คกรีนครับอ่ะอ่าไม่จ่ายอาจารย์ใช้ตู้เรียนอ๋อ มาครับผมก็เล่งไงเพื่อความจดจำนี่ครับเพราะอาจารย์วิชัยก็คือโปรไฟล์ก็คืออาจารย์วิชัยโกโก้สงขลานะครับ แรงไงมันนุกนุกเหนื่อยเหนื่อยพอเป็นเข้าใจนะครับผมไม่ได้ทำ พืชแต่โกโก้อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นผมก็ทำนะครับ